สวัสดีครับพบกับช่าง ToyTrick นะครับคลิปนี้มีงานกันดั้มจีนมาให้ดูกัน 1 กล่องนะครับกล่องนี้เป็นของค่าย TT นะครับค่ายนี้นะครับเขาบอกว่างานมันไม่ค่อยโอเคนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงแต่ว่าผมอยากได้ตัว Exia Repair นะครับตัวนี้นะครับอยากได้มายืนโชว์รวมๆกับพวก Exia พวก Double O อะไรพวกนี้นะครับก็เลยลองซื้องานจีนมาประกอบดูนะครับไม่รู้จะโอเคไหมนะครับคลิปนี้ลองประกอบตัวนี้นะฮะในกล่องนะครับจะแถมคู่มือมาให้ 1 เล่มนะครับก็น่าจะเป็นคู่มือที่ก๊อปทาง Bandai มาเลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็ คู่มือก็คมชัดดีนะครับดูง่ายนะครับแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับตัวนี้นะครับงานแท้ผมไม่เคยประกอบนะแต่ว่าผมได้เป็นของมือ2มานะครับก็เลยยังไม่เคยประกอบของตัว Exia เต็มๆเลยนะครับก็ลองประกอบตัวนี้ก็ได้นะครับที่เป็นงานจีนนะฮะจากที่ลองประกอบดูนะครับตัวนี้สามารถประกอบเป็นตัวหุ่นได้นะครับแล้วก็ข้อต่อใช้ได้นะครับไม่เจอจุดหลวมหรือจุดง่อยนะครับจัดท่าเล่นได้ไม่เจอจุดน่ารำคาญนะครับแล้วก็ในส่วนของการประกอบเนี่ยอาจจะเจอจุดที่ประกอบไม่เข้านะครับประกบแบบประกบไม่สนิทนะครับในส่วนของโครงช่วงหน้าอกนะครับแล้วก็ในส่วนของหัวเนี่ยปัญหาใหญ่เลยนะครับหัว Repair เนี่ยนะฮะสำหรับกล่องนี้เจอจุดที่ไม่สามารถประกอบชิ้นด้านหน้านะครับมาถึงตรงใบหน้าเขานะครับของตัว Repair ได้นะครับแต่ว่าหัวตัวปกติเนี่ยนะฮะสามารถประกอบได้สนิทเลยสวยเลยนะครับผมก็เลยเอาหัวของตัวปกติเนี่ยมาโมเป็นหัว Repair เลยนะครับใครจะซื้อตัวนี้นะครับเพื่อเอาหัวของตัว Repair เนี่ยอาจจะต้องดูในจุดนี้ด้วยนะครับไม่ได้เป็นทุกกล่องนะครับแล้วก็ในส่วนของชิ้นผ้าคลุมนะครับมีพลาสติกส่วนเกินออกมาเยอะมากนะครับที่เห็นตอนนี้คือเก็บรอยตัวชิ้นงานด้วยอาร์ตไนท์ไปแล้วนะครับแกะมาทำสีคร่าวๆนะครับตอนแรกเนี่ยว่าจะแค่ต่อดิบติดสติ๊กเกอร์พ่น clear นะครับแต่ว่าพอดูรวมๆแล้วเนี่ยไม่ไหวนะครับทำสีเพิ่มดีกว่านะครับก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนะครับจะมีทำสีเข้าไปในส่วนของ part ชิ้นส่วนสีน้ำเงินนะครับซึ่งมันเป็น part สีเข้มนะครับเวลามีรอยส่วนเกินรอยพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับมันจะเห็นชัดมากนะฮะ detail โดยรวมเนี่ยคือค่อนข้างจะตื้นมาเลยนะครับคือมี detail แต่ว่ามาแบบตื้นๆไม่คมนะครับเทียบกับงานแท้เนี่ยคือชัดเลยในส่วนของเรื่องคุณภาพนะครับในส่วนของ part สีแดงเนี่ยคือทำสีเข้าไปใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงในนะครับเนื้อพลาสติกคือไม่ได้เลยนะครับคือไม่อยากมาเสียเวลาขัดเก็บรอยด้วยนะครับเลยทำสีโครงเข้าไปใหม่นะครับเพิ่มให้มันมีความเป็นโลหะมากขึ้นนะครับสำหรับชิ้นผ้าคลุมนะครับมาเดิมๆเนี่ยคุณภาพคือพลาสติกขันน้ำเลยนะครับใครเคยไปเที่ยวงานสงกรานต์เนี่ยพลาสติกที่เขาใช้ทำขันน้ำนะครับประมาณนั้นเลยนะครับก็เก็บรอยด้วยการใช้อาร์ตไนท์นะครับขัดแต่งตามขอบที่มันมีพลาสติกส่วนเกินนะครับแล้วก็ตามด้วย กระดาษทรายนะครับขัดนะครับแล้วก็จบด้วยการพ่น clear ด้านนะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับเนื้อกระดาษค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้ยุ่ยง่ายนะครับแล้วก็ขอบค่อนข้างจะคมเลยแต่ว่ามันก็มีปัญหาในบางจุดนะครับอย่างตรงชิ้นส่วนสติกเกอร์ตรงหน้าผากตัว Exia นะครับมันทำมาเบี้ยวนะครับคือเบี้ยวเลยนะครับคือมันก็มีดีบ้างแย่บ้างนะครับในส่วนของงานจีนนะฮะ และเขาจะมีเป็นสติกเกอร์นะครับมาให้อีก2ใบนะครับจะเป็นแบบแกะแปะนะครับเป็นกาวอะไรแบบนี้นะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะสวยนะครับแล้วก็อีกแบบนึงเป็นแบบขูดนะครับลองขูดดูแล้วนะครับคือแบบมันขูดยากอ่ะมันแตกอ่ะนะครับเนี่ยมันเนี่ยขูดแล้วได้ feel ประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมว่า รอหา decal น้ำสวยๆมาติดน่าจะโอเคกว่านะครับในส่วนของสติกเกอร์2ใบนี้ผมว่าไม่น่าจะแปะนะครับน่าจะเสียเวลาเปล่าชิ้นนี้นะฮะเป็นชิ้นใบดาบที่เขาแถมมาให้นะครับก็ค่อนข้างที่จะดีนะดูมีความเงางามดีแต่ว่ามันก็จะมีเป็นจุดฝุ่นนะครับตอนชุบเนี่ยน่าจะไม่ได้เช็คนะครับว่ามันมีฝุ่นเกาะอยู่นะครับมันก็ผิวมันก็เลยไม่เรียบตลอดทั้งใบดาบนะครับถ้าเทียบกับงานบันไดเนี่ยคือเรียบเลยนะเรียบทั้งใบดาบเลยนะครับไม่มีรอยฝุ่นรอยอะไรเลยแต่ว่างานของ TT เนี่ยเท่าที่ส่องดูคร่าวๆเนี่ยมันจะมีรอยฝุ่นนะครับรอยฝุ่นเกาะตามชิ้นงานตอนที่เขาชุบอ่ะน่าจะไม่ได้เคลียร์ฝุ่นออกก่อนนะครับก็จะเห็นเป็นตำหนิต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับในส่วนของ detail ต่างๆนะครับตามร่องตามอะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างที่จะตื้นเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับตรงลำตัวเห็นไหมฮะฝั่งหนึ่งนะครับผมตัดเส้นไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวย้ำลายนะครับย้ำเข้าไปมาถึงตัดเส้นได้นะครับแต่ฝั่งนี้นะครับไม่ได้ย้ำลายเข้าไปนะครับมันก็เลยตัดเส้นไม่ได้พอเช็ดออกมันก็หลุดหมดเลยนะครับในส่วนนี้นะครับมันต้องย้ำลายเข้าไปนะครับ detail มาค่อนข้างตื้นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนขาเหมือนกันนะครับในส่วนขาเนี่ยมันมี detail มานะแต่ว่าเท่าที่จับดูคือตื้นเลยนะครับเวลาตัดเส้นน่าจะหายหมดนะครับก็คือต้องย้ำลายเข้าไปนะฮะสำหรับการย้ำลายนะครับผมจะใช้อยู่2ตัวนะครับเป็นคาซาเมะ 0.2 นะครับแล้วก็เป็นตัวทามิยะแต่ว่าทามิยะเนี่ยจะใช้น้อยหน่อยนะครับหลักๆจะใช้เป็นตัวคาซาเมะมากกว่านะครับตัวของทามิยะเนี่ยผมซื้อมาตอนที่ตัวของคาซาเมะเนี่ยนะครับปลายมันหักนะครับปลายเนี่ยเคยหักนะครับแต่ว่าพอหักแล้วเนี่ยผมไปติดต่อทางผู้ผลิตนะครับเป็นคนไทยนะครับเป็นเพจของเขาเขาก็บอกให้ส่งไปเขาจะเจียให้ใหม่ก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมคือดีนะครับก็คือถ้าเกิดหักเนี่ยส่งไปให้ทางผู้ผลิตนะครับเขาก็เจียให้ใหม่นะครับแล้วก็ส่งกลับมาก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ผมใช้ถนัดมากนะครับแล้วก็ในช่วงที่ตัวของคาสเมะมันเสียเนี่ยนะครับก็ใช้เป็นตัวนี้ซึ่งไม่ค่อยถนัดเลยนะครับรู้สึกว่าเพราะปลายตรงนี้นะครับมันงุ้มเข้าเกินไปไม่รู้นะคนอื่นอาจจะถนัดก็ได้แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ถนัดนะครับก็เลยใช้เป็นแบบใช้เป็นตัวสำรองไปนะครับหรือว่าใช้เวลาเดินเส้นใหญ่นะครับใช้ตัวนี้นำก่อนนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นเดินเส้นใหญ่เข้าไปสำหรับการย้ำลายนะครับผมจะทำให้ดูคร่าวๆนะครับผมก็ยังไม่แม่นนะมันฉลับออกข้างนอกเรื่อยนะครับแต่ว่าเวลาทำเนี่ยสายตาคือต้องดีนะแสงสว่างคือต้องพอนะครับแล้วก็ต้องใจเย็นด้วยนะครับอันนี้คือผมนำเส้นไปหน่อยแล้วนะครับไม่งั้นจะถ่ายคลิปยากนิดนึงนะครับเวลาเราลงมีดเนี่ยใช้ปลายกดเบาๆก่อนนะครับให้มันเส้นมันลงเข้าไปก่อน นะฮะ เวลาเส้นลงเข้าไปเนี่ยมันจะมีขี้พลาสติกนะครับระวังขี้พลาสติกมันลงไปในร่องแล้วมันจะทำให้ตัวปลายของมีดเนี่ยมันฉลับออกนะครับก็ต้องใจเย็นนิดนึง นี่นะครับเวลาปาดไอ้ตรงปลายมีดลงไปเนี่ยขี้พลาสติกมันจะออกมานะครับเนี่ยมันก็จะได้ detail ที่มันจะ ชัดขึ้นนะครับเป็นร่องมากขึ้นตัดเส้นง่ายขึ้นนะครับและในส่วนของ EXIA Repair นะครับตามคอนเซปต์เนี่ยมันเป็นหุ่นที่ผ่านการซ่อมนะครับผ่านการชำรุดมาผ่านการสู้รบมานะครับก็อย่าให้หุ่นมันดูใหม่มากนะครับในส่วนของผ้าคลุมเนี่ยนะครับใช้เป็นตัว Weathering ของทามิยานะครับมาปัด นี่นะครับปัดให้มันดูมีความเก่านิดนึงนะฮะอย่าให้มันดูวิ่งใหม่มากนะครับเนี่ยปัด เนี่ยนะครับหน้ากล่องเป็นแบบนี้นะครับกล่องนี้นะฮะก็ปัดเข้าไปนะครับตามริ้วผ้านะครับเนี่ย นะฮะก็จะได้ feel ประมาณแบบนี้นะครับและในส่วนของตัวหุ่นนะครับจริงๆมันต้องค่อยๆทำนะอันนี้ผมทำให้ดูว่าใช้ตัวไหนได้บ้างนะครับอันนี้คร่าวๆนะมือสมัครเล่นนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ปัดเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าอย่าปัดหนักมากนะครับปัดแค่คร่าวๆให้มันดูมีความ ให้มันดูมีรอยมีความเก่าขึ้นมานิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันเป็นหุ่นที่ดูใหม่เกินไปนะครับมันไม่ใช่คอนเซปต์หุ่น Exia Repair นะครับเนี่ยก็ปัดให้มันมีรอยเก่ารอยอะไรขึ้นมาบ้างนะครับเนี่ยตามขอบตามอะไรพวกนี้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บรอยให้มันละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือถ่ายคลิปให้ดูว่าใช้ของประมาณนี้มันทำรอยทำอะไรพวกนี้ได้นะครับตามขอบตามสันอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้ และความคุ้มของตัวนี้นะครับคือแถมไฟ LED มาให้ด้วยนะครับอันนี้คือเป็นวิธีการประกอบไฟนะครับหลังจากประกอบเสร็จนะครับใส่ถ่านเสร็จนะครับลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ ไม่ติดครับคุ้มจริงๆฮะไฟที่เขาแถมมาให้นะครับมันไม่ติดนะครับผมก็เลยเอาไฟที่ผมมีนะครับผมซื้อไว้ใส่ตัว Double O นะครับก็ลองใส่เข้าไปดูนะครับดูดิสว่างแค่ไหนนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ สรุปนะครับตัวนี้นะครับคงประกอบคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับถามว่าซื้อมาเล่นได้ไหมนะครับก็คือเล่นได้นะครับแต่ว่ามันยังไม่สวยนะครับผมรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคนะครับถ้าเกิดเป็นงานจีนก็คือราคามันถูกก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ได้นะครับคือยิ่งถ้าเกิดใครมีงานแท้อยู่แล้วเนี่ยนะครับจะยิ่งเห็นความแตกต่างของคุณภาพงานเลยพลาสติก detail ต่างๆนะครับทุกอย่างอธิบายไว้ในคลิปหมดแล้วนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมว่าตัวนี้มันเหมาะกับเอามาโมเล่นนะครับมาฝึกทำสีนะครับฝึกขัดเก็บรอยนะครับฝึกเดินลายย้ำลายนะครับตัวนี้มีให้ทำครบเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่จะซื้อตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับสำหรับงานจีนนะผมไม่แนะนำเลยนะครับถ้าชอบ Exia จริงๆนะครับซื้องานแท้ดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้ไม่แนะนำนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ